คลิปนี้มีหลายจุดที่งง ผมจะพากย์ทับในบางส่วนนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ
ทางยาวๆ ลุย อือปิดประตูให้ด้วยใช่ไหม ใจดีซะด้วย ว้าย หน้าหน้าไส้กรอกสิไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าหน้าน้อยเอ๊ะปิดประตูเหรอโอ้ปิดประตูอีกแล้วใจดีอีกแล้วเทปไม่เล่นตรงนี้
ตรงนี้ผมจะให้ทุกคนดูเทปนะครับ แต่ว่าเอิมทุกคนคงไม่ดูเนื้อเรื่องกันหรอกเนาะ ผมก็เลยข้ามๆมันไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเดินขึ้นบันไดไปเพื่อไปเก็บฟิวส์นะครับ
นะเหมือนเราว่าต้องหาฟิวสะสมให้ครบสี่แบบอืม เก็บไม่โดน เก็บ เก็บเองก็ได้ อันที่หนึ่ง สีอะไรไม่รู้อันที่สอง แล้วก็ดึงประตูตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับแอบมองเราชอบเราก็ไม่บอกเขินนะหยิบขึ้นมา เก็บ ตอนนี้เรามีสองมือแล้วนะฮะกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ let's go โหลดฉากครับเยี่ยม โอ้ยตกใจก็น่าจะทำปุ่มย่อมาเอ้ยเนาะ
เมื่อกี้เกมมันย่อให้อัตโนมัติ ผมก็เลยแซว
เราต้องหาหนึ่งก่อน อ่า นี่ไงเราต้องเอากระแสไฟจากตรงนี้ แล้วก็มาม้วนตรงนี้ แล้วก็มา แมะตรงนี้เยี่ยมคือเล่นเกมนี้จบนี่ผมเป็นช่างไฟได้เลยนะ โอเคมาเราไปกันต่อกันนะครับโอ้ยเสียงผมเริ่มหาย กระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยโหลดผีโหลดผีโอ้ยโอ้ยค้างโอ้ยที่อัดอย่าหายนะ หายเริ่มใหม่นะไม่เอานะ โอเคยังอยู่ดีนะว้ายอะไรเอ่ยอะอะไรเอ่ยแน่เลยตู้ โอ้ยผมอยู่ไหน ผมเป็นของเล่นครับมีใครจะเล่นผมไหมไม่น่ามีสภาพนี้ Make a friend สร้างเพื่อนแต่ถ้าเป็นตุ๊กตาแบบนี้ผมไม่เอาดีกว่ามันบอกว่าต้องการ power นะ
พอผมรู้ว่ามันต้องการพลังงาน ผมก็เลยเดินขึ้นบันไดไปเพื่อเชื่อมไฟ และเพื่อความเร็วของคลิปผมจะข้ามไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ
แปะเออ ตัวกูจะได้ ลงไปเลยละกันขาทาไปหนึ่งทีสร้างเพื่อนฮะ
หลังจากนั้นเสียงเกมมันก็ดังกว่าเสียงผม
ว่า
ผมก็เลยจะใส่ซับให้นะครับ
เสียงผมน่าจะดังกว่าแล้วนะครับ เอ๊ะมันมองตามผมด้วยอ่ะไอ้เจ้าเนี้ย ไอ้เจ้าเนี้ยมันมองตามผมอ่ะผมก็เนาะ มองทำไมอ่ะแล้วมองทำไม มองทำไมไม่ให้มองเข้าไป เออ อ่าโหลดฉากครับ มันมืดมนมากครับ มืดมืดมนเหมือนชีวิตผมเลย
หลังจากนี้จะเป็นเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ได้โปรดเพิ่มเสียงให้สุดและ Enjoy ครับ
เราไปลุยกันต่อเลย ตัวอะไรนี่ เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะว้ายอะไรอ่ะได้ ไปกันต่อ ไปไหนไลด์สไลด์ลงไปข้างล่าง แล้วไงต่อ ทางไหน ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละ เลี้ยวไหน เลี้ยวขวา ซ้าย มันคือซ้าย ไปทางไหน ตรงไป ตรง ตรงแล้วไง ไงต่อ ไงต่อ ตรง ตรง ตรงแล้วไง เข้านี่เหรอ เข้านี่ แล้วไงต่อ ไปทางนี้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา กูไม่รู้ กูไปทางนี้ ทางนี้โดดบิดเชียละ เอ้ยอ้าอ้า อ้าไปไปกูไป ทางไหน เลี้ยวขวา ขวา อ่า ไปทางไหนต่อ ทางไหนต่อ สไลด์ลงไป กูอยู่ไหน กูกระตุก ไอ้กูตกแมปเหรอ
เกมดี